ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เคลื่อนเข้าสู่จังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2567 โดยนายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรับมอบธงตราสัญลักษณ์จากนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ณที่ว่าการอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวพิจิตรเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ร้อยดวงใจพสกนิกรชาวพิจิตรนำขบวนเคลื่อนออกจากอำเภอทับคล้อไปยังอำเภอตะพานหินผ่านโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจากนั้นเคลื่อนขบวนผ่านสะพานรัฐราชรังสรรค์มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองพิจิตรในสนามจักรยานสรานจิตมงคลสุขพสกนิกรชาวพิจิตรร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นระยะทาง 10.28 กิโลเมตรนำขบวนด้วยการแสดงรำวงชาละวันจากนางรำกว่า100 คนเคลื่อนขบวนรอบบึงสีไฟพร้อมส่งมอบธงให้แก่หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิจิตรจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำธงตราสัญลักษณ์ไปประดิษฐานณศาลากลางน้ำโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติท่ามกลางความยินดีจากรอยยิ้มแห่งความปลื้มปิติ
ก็มีความสุขครับข้างหลังนะครับเห็นว่านางรำ300-400 คนมาแล้วเรามีประชาชนรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมาครับก็มาด้วยความสุขครับหนึ่งเราลึกถึงพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเมื่อ23 มีนานะครับมีนาที่ผ่านมา2567ท่านเสด็จมาเป็นมิ่งขวัญให้แก่ชาวจังหวัดพิจิตรมาเปิดสนามตรงนี้ครับที่เรายืนตรงนี้คือสนามสนานจิตมงคลสุขพระองค์พระราชทานชื่อให้นะครับเพราะนั้นเป็นความสุขมากๆครับคนพิจิตรมีความสุขตลอดเวลาครับตั้งแต่พระองค์เสด็จมาตั้งแต่พระองค์ ดำรัสจะพัฒนาโครงบึงสีไฟเพื่อเป็นของขวัญให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรครับสิ่งที่เราจะพัฒนาเพิ่มขึ้นก็คือคำว่า เมื่อเรามีสนามดีตรงนี้เราควรมีแชมป์ ควรมีอาชีพเป็นนักปั่น BMX หรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็ได้ความอนุเคราะห์จากสมาคมกีฬาจักรยานมาช่วยฝึกสอนแล้วว่าเราก็จะดูแลแล้วก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนตลอดเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อสิ่งที่พระองค์พระราชทานมาให้มีความสุขแก่พี่น้องประชาชนตลอดไปครับผม
นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ โดยจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการรับบริจาคโลหิต จากนั้นส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับอำเภอสามงาม อำเภอวชิระบารมี อำเภอบึงนาราง และส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป สำหรับขบวนธงตราสัญลักษณ์จะมุ่งหน้าสู่กระทรวงมหาดไทยในช่วงเดือนกรกฎาคม เพื่อเข้าร่วมในขบวนพิธีอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 และจะมีพิธีเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ไปยังพระบรมมหาราชวัง ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน